สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ ยาย บ่ได้เข้าโคเข้าป่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสิไป เฮือนในเฮือนนี้แม่เฒ่า เนาะจ้าเนาะยายสิไปเกะกล กลกลมันเนาะจ้าเนาะกลมัน มันเพิงมันหยังก็บ่ฮู้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ยายสิไปกลมันเอามาไว้ทะแกง เนาะจ้าเนาะเอามาไว้ทะต้มเนาะจ้าเนาะ บ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกจ้า ไป ไปหาคนมันไป
กนมันไปกนมันให้ปูเด้อ
เอาไปเด้อมาให้คนมันให้ปูไปผากเนาะหลานเนาะผากปูเด้อ
กนมัน
ไป
ปูเด้อ
ครับ
ครับ ครับ
ไปกนมันผากเพิ่นก่อน ยายทวด พี่น้อง ขึ้นไปพูนเลย เออ อ่า
ไปเลยผม
อืม บ่อื้อไรของกินของอยากแถวนี้ บ่เคยเขามา โอ้ยมองแม่เฒ่าแล้วปลูกของกินหลาย พี่น้องเอ้ยมัน หน่วยหยัง ต้นนี้หยัง หายบอกสิรถยายบ่เคย นี่นะ นี่นะเขาเอิ้นหน่วยนี่นะเขาเอิ้นต้นบักพิรด
เออต้นพิรถ
นั่นเด้หน่วยมันมีนะเด้แม่นมันสุกอยู่ที่ไปเบิ่งเบิ่งนั่น
ไหน
นั่น แม่นโอ้นี่นี่แม่นี่เอ้ยมันว่าจังซี่ติ
โอ้ยหน่วยใหญ่ตัว
ป๊า นะ ป๊านี่ที่เขาเอิ้นโอ้ย
โอ้
หน่วยดกอยู่ตัวล่ะนี่นะเขาเอิ้นต้นบักพิรด เออ เออคนนี้ไม่ถามเรายันมดแดงครบ เบิ่ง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 เห็นบ่ สมแม่ สมบ่ขามเออพี่น้อง กำลังมาเท้า เออมาบัดนี้มากลมัน ผัก ดองยายบาดเนาะจ้าเนาะผัก เพิ่นแล้วก็ยายก็จะไปไว้ถ้าต้มน้ำ ถ้ากินน้ำไปไปเบิ่ง ปอด เท้ากล้วยนี่นะกล้วยเปิดเบิ่งเท้าเปิดเบิ่งอุ้ย หน่วยใหญ่เนาะ ไปผุนไปหา มันเนาะจ้าคลิปก้นมันยาย ไป
อืม
ไม่เอาเลย
มันเพิ่ม
ก้นแห้ง
ไป โอ้ยกูคนเป็นบ่เนาะนี่
บ่เคยกวนมันเนาะ
บ่เคยกวนมันแบบนี้จากเถื่อเกิดมา
จักอยู่โคนมันอยู่ไส
เกิดมา ไป
ต้นของขืนโค่น
นี่นะคือมัน
เออ
นี่นะเขาเอิ้นมัน
เคลื่อนนะ มันเพิ่มเลย
ตรงนี้นะเขาเอิ้นมันเพิ่ม
นั่น
โอ้ย
ซัดถึงหัวเราอ่ะ
นั่นโอ้ยหูกลบ่น้อนี่เนาะ เกิดมาคลิปแรกของยาย
ต้องเอามันขึ้นข้อตัวเดียว
อืมอ้าวอีแม่เฒ่าของเราเคยกลหากเราเฒ่าแล้วบ่อยากให้เรากล
เสียอ่อนน้ำน้ำมันเป็นน้ำสูบกันมา
เขาอื่นไม่แม่เฒ่า คือมัน คือมันมือเสือสิ
เออ
มันไม่ได้อยู่จังซั่นติ
บ่คือกัน
อื้อเราว่านี่ดิติงมันนี่ แม่นบ่แม่เฒ่า
ต้นนั้นว่ามันขึ้นโคน
โอ้ย
มันสองถึงปี
บ่ฮู้เฮ็ด
ว่าพัง
มีแต่โคตรเก่าเลยหัวเก่า
มีแต่หัวเก่า
โอ้ยใบเอาหนาม
ต้นมันเลยเนาะ
แต่อยู่น้ำมันดีเลย
ติ
อย่าอ่อนเท่านั้นจะไปจูด
พันจะเกิดมานี่ก็พ่วมเนี่ยนี่เลยนี่พี่น้องเอ้ย
เอองัดเลย
ปุ่น
งัดให้มันแตก
เจ้าอุ้ย
แต่มันเป็นหนามหมดตัว
ออกจากหัวมันที่จะไปจูด้
โอ ย
คุณว่าแต่มันสิปักมือ
นั่นปากมือตาทอง
เอาไอ้เสียงเพียอ่ะ
โอ้จะเอื่นมันนี่ยังเรื่องมันน้ำเรื่องกะสัน
ก็
เกิดมาก็พ่วมเห็นนี่แล้ว
มัน
ให้เบิ่งไห้บ่เห็นมีหัว ไห้เน่าหมดแล้ว
เห็นอยู่ข้างใน
เน่าหมด
พวกนี้มอน
หัวเก่า
โอ้ย นี่นี่แหละ
ต้องเอาหัวมันขึ้นโคน จับมันกิน
มันบ่มีตัวนี้ดอกบ่มีบ่มีไปหาหมองไหม หาเครือไหม ไห้ บ่เป็นหัวซ้ำนั่นเน่าหมด
มันเอาเอา
บ่ได้กวนในปีหนึงล่ะ โอ้
แล้วแล้วเอาออกมา
เบิ่งสิล่ะ นี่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 โอ้ไปติงกันสิดิว่าแต่สิบ่มี
เออ
โอ้ ไป
กินตัวนั้นละ
เนี่ยออกกับ
นะ หมดอ่ะ แม่นหมดเลยติ
เออ นี่เดี๋ยวอันนี้
นี่พี่น้องโอ้นี่นะเขาอื่นมันเพิ่ม
มันนี่
นี่ตัวนี้เขาขายโลละเจ้าบาทเด้นี่
ห้าบาท
นะ เออ
<laughs> แม่พัดละโลด กินแล้วแจ็คโลกก็บ่เลื่อนกินแล้ว
แล้วมึงจุก
มันมีอยู่กับมาหาคนเออ
มันมันบ่อึดแล้วมันบ่แม่นมันแบบนี้
อืม นะ
เออ
นั่นเห็นบ่อุ้ย หัวใหญ่ๆ ว่านี่ แสบเลยเลยเนาะ
เจ้าหน้ามันใหญ่มันคือคน
นี่เลย โอ้มันออกเป็นน้ำ
น้ำมันก็เอาของมั่ว
อืมหัวใหญ่ตัวละ
มันคือออกจากเงามั่วเดียว
ปืดอุ้ยมันยังหูเป็นน้ำ
มันหนาม
มันน้ำ โอ้นั่นถึงหามอน
ไม่หัวเลิก
เพราะว่างามอน พี่งาต้องทางพี่
เข้าหัวก็
เออ
เออน่ะ
นานเห็นบ่
ตัวนี้ก็งามอน
นั่นไม่หยังล่ะนั่น
ไอ้
เออนั่นน้องเจ้าบ้ายนั่น
อืมมันยัง
โอ้ยงูน้อย
งูน้อยติงูบยานนะอืม
งูเขียด
งูขี้เข็บเพิ่นแล้วปาดหัวนี่
พัดมันก็อย่างนี่นะ
นี่หัวหนึ่งนี่หัวหนึ่ง
ไหน
โอ้เขากวนหนึ่งสี่ตีเขาเอ้า
ตั้งนี้ดิ
ใส่คุ นี่เออนี่นะเขากวนหนึ่งสี่นะ
อืมเอา
เออนี่พี่น้อง อันนี้เครือหนึ่งที่เขาเอิญนี่ อืมพี่น้องเครือหนึ่ง อ๋อเห็นบ่หางงอน กวนยากเนาะ
นี่แต่ว่า
อืม ขับเป็นเปื่อยเนาะ
มันหวาน
อืม
ล่างมันเป็นน้ำ
เพื่อพูดเหรอ
เขาเอิ้นมันเพิง
หน่วย ได้ล่างจะโชคจับน้ำ
มันหืม
มัน
มันเฮิมดินี่เห็นบ่นั่น
มันน้ำ
ไงขึ้นมา
มันน้ำมันยัง
อุ๊ยนั่น
ล้างมันยัง
นี่เอ๋อ
ให้มันมันเป็นไงมันเป็นน้ำเนาะ
นั่นเห็นบ่ ปื๊ด
หัวใหญ่ๆปุ่ม
อู้แซ่บนี่แหละแซ่บดีปื๊ดเอาไปแกงใส่กับปูเนาะ แม่นบ่
หมดตัวนั้นแหล้ว
เมื่อเท่านี้แล้วคนเฒ่าสมัยตะกี้เรามัก
อืมบ่แม่นนะ คือแม่นบ่
ไปไปหาหมองไหม
บ่แม่นบ่
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น คือมันหากม่อน
เว้ยนั่น
เนี่ยมันคือจะ มันคือหากม่อนแท้
งาน โอ้ยนี่วิบัดก้นสิได้บัดก้นขันก้นลงไปก็บ่ยากเนาะบัดยามก้นใหม่ๆล่ะยากพี่น้องเอ้ย
มันแกนเนาะ
เออมันเกณฑ์ <laughs> เอ้ย
มันเหิมคือมันเหลือง
<laughs>
มันเพิ่มมันเพิ่ม
อุ้ย เต็มคู่ล่ะเห็นบ่ พี่น้อง
ใช้ใช้ใช้หำมันดิ
มันมันนั่งอยู่บ่
หามมันดิ ตะตอง
ทำมันมีอยู่ของบ่เห็นมันดอก
เขาเอิ้นหำมา
เอาต้นนี้ลงมาถม
มัน
อืมเอาของหัวมา
มันแบบนี้บ่มีหำเขาว่า
ต้นถิ่น
นะแม่เฒ่า
จับถิ่น
ฮะมันแบบนี้บ่มีหำนะ
จับถิ่น
อันนี้ตัวนั้นมันแม่นดิ
มันหาหน้าที่ก็มีโอ้มันอยู่ไกลกัน ตัวนี้เขาเรียกว่ามันหาหน้าที่ทีนี่ นี่ก็อุ้ยต้มแสบหอมได้มันหาหน้าที่ เฮ้ย เฮ็ดหวานก็แสบได้เนาะ อีกล่ะ ไปอีกเครือหนึ่ง ได้อีกแล้ว
อืมเจ็บ
เครือใหม่ อ๋อ ตี แม่แม่อันนี้ยายตรวจว่า เขาบ่ได้เอาหำมันปลูกได้เท่าเขาเอาต้นมันปลูกแล้ววะเอาโกกมันแล้ววะ เออ นี่มันบ่มีหำแล้ววะเอา อืมกดอยู่
โคนเป็นดาวเอี่ยม
ขอโทษขออภัย ไปคนมึงไปคนกับปูเนี่ยมึงเขา เขาว่า ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ
ดันแห้งโคตรพี่น้องเลย ยำทะเลิน
ตีว่าจะหักนั่น เออพี่น้องเป็นเงาเงาเลยเอ้ยนี่ก็ต้นเต็มกระตาแท้พี่น้องทะลุนเบิ่งเด้อจ้าเด้อปลาสับเอา นี่เห็นบ่นี่
ทะเลิน
เออ ถืออีหละตัวพุ่น อืม เห็นบ่เต็มกระตาเลยเห็นบ่ได้เต็มกระตาละพี่น้องเอ้ยยังจับถือ แม่นอู้พูดแล้วพุ่นก็ไงโอ้ยหัวนี่ พี่น้อง
คือ
เออ
หมดกะครบข้าง
<laughs> ไอ้หมดเอ้า โอ้ย
หมดครบข้าง
หมดเอ้ยหมดแดง เบิ่งทีล่ะพี่น้องเป็นเงาเป็นเงาอยู่ปื๊ดเบิ่งทีล่ะแนมเห็นบ่พี่น้องเอ้ย อืมเอาตัวนี้ก็พอละ <laughs> โอ้ยเบิ่งกระตานี่เต็มแล้วโอ้ยนั่นดิ ขึ้นมาและเท่าเอามาใช้กระตาไว้อีก
หัวเดียวนี่
อืม โอ้ยพี่น้องนี่สามีก็พ่อแล้วเลยเท่า
พ่อ
พ่อพ่อพ่อ เดี๋ยวเต็มกระตาได้ล่นกระตาแล้ว ให้บุญกระเลยคู่แล้วไปเอออุ้ยหมดก็ครบ ไปไปไป พอแล้ว
นี่ว่านี่เอาต้นนี้เลย
นี่เห็นบ่ อืมเดี๋ยวค่อยมากวนใหม่ โอ้มันได้ล่นแล้วนี่มามาเอานี่ใหญ่ได้จ้ะไป
นะยาย
เสาออกไปทางนอกจะไปจบคลิปนะเสาเนาะ นี่ นี่เด้มันยังอยู่ ตัวนี้หัวตัวนี้ก็อิ่มแล้วมามามา
กินคนหนึ่งบ่เหมือดโอ้ยนั่น
ไปไป โอ้ยคนหนึ่งคนละ
ขาเอาขี้ดินออกไปถือ
โอ้ยไปไปไปพี่น้องไปยายก็จะถือตัวนี้
คอยหาหัวหน่อย
ฮ่า <laughs> นี่พี่น้องหนูมาแล้ว ปืดปืด สองอุ้มเนาะสองสองสองเครือ
จ้าจ้า
ปืดไปไปออกไปทางนอกเห็นบ่อนี่ สอง สองเครือเนาะนี่นี่
สองเงา
สองเงาอ๋อบัดนี้ยายก็สิจบคลิป ยายก็สิจบคลิปมากลมั่นไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้ายายรักพี่น้องเด้อจ้าจะก็ติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องหัวใหญ่ เอาขึ้นรถบัดนี้ ไป ปืด ไปบัดนี้ ไปเฮือนนอก นั่น เทออกเลยเออนั่นปืดพี่น้องโอ้ยมาเอาเด้อจ้ามาเอาเด้อ
ก็ก็อย่าแลนที่ละโหลดอย่า
รถไหล